เช็คบัตรคนจนล่าสุดพรุ่งนี้เติมเงินรอบใหม่ เตือนผู้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่วันที่ 21-23 ธันวาคมรีบทำสิ่งนี้ด่วนก่อนหมดสิทธิ์ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกันวันนี้วันที่ 21 ธันวาคม ปี 2565 มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งรายเก่าและรายใหม่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรก่อนไปรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เข้าเรื่องกันเลยค่ะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบล่าสุดนะคะ วันพรุ่งนี้จะมีการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แล้วก็สามารถกดเป็นเงินสดได้เลยนะคะล่าสุดค่ะกรมบัญชีกลางนะคะโอนเงินช่วยเหลือเช่นเดิมค่ะในรอบวันที่ 22 ธันวาคม ปี 2565 หรือว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะจะสามารถกดเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมไปในเดือนถัดไปได้ด้วยนะคะ ซึ่งทางกรมบัญชีกลางนะคะได้อัปเดตตารางไว้ให้ทุกคนได้ดูแล้วตามภาพนี้ค่ะในวันที่ 22 ธันวาคมนี้จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการและได้รับเบี้ยความพิการด้วยนะคะทั้งนี้นะคะผู้มีบัตรประจำตัวผู้พิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการเนี่ยในเดือนธันวาคมนะคะสรุปรวมแล้วจะได้รับเงินช่วยเหลือทั้งหมด 1,000 บาทค่ะโดยเป็นเงินที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะคะได้โอนไปแล้วค่ะในวันที่ 9 ธันวาคมบางท่านรับเป็นเงินสดบางท่านรับเงินเข้าบัญชีนะคะ800 บาทและวันที่ 22 ธันวาคมนะคะก็จะได้รับเพิ่มเติมเข้าบัตรคนจนนะคะอีก 200 บาทค่ะ และใครนะคะที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะจะต้องฟังคลิปนี้ให้จบเลยค่ะอัปเดตล่าสุดจากทางรัฐนะคะก็เปิดโอกาสให้ผู้ลงทะเบียนรายใหม่นะคะที่สถานะการลงทะเบียนเป็นสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์หรือยังไม่ทราบแน่ชัดว่าสถานะเป็นอย่างไรกันแน่ตอนนี้นะคะกระทรวงการคลังก็เปิดให้ผู้ลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2565 ที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ตรวจสอบสิทธิ์ได้อีกครั้งนะคะที่หน่วยรับลงทะเบียนทั่วประเทศหรือว่าที่เว็บไซต์นะคะ www.บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th นะคะและก็สามารถแก้ไขข้อมูลได้ถึงวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2565 นี้ค่ะหากใครนะคะที่เข้าไปเช็คสถานะของข้อมูลแล้วนะคะยังเป็นสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์อยู่นะคะหรือว่ายังไม่ทราบสถานะแน่ชัดอยู่เนี่ยก็ให้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตนะคะและหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎรขอให้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลได้ตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2565 นี้นะคะ ส่วนคนที่มีสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วนะคะก็ให้รอประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติในช่วงเดือนมกราคมปี 2566 นะคะ ข้อมูลนี้นะคะจาก Facebook Fanpage คุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลนะคะ เป็นข้อมูลจริงเชื่อถือได้แน่นอนนะคะ ก็ขออัปเดตให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรใครไปเช็คมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาแชร์กันได้ คลิปนี้อัปเดตกันเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ